3 เคล็ดลับหยอดกรดยังไงไม่ให้หน้ายางตายแห้ง และหลายคนค่ะมีปัญหาว่า หยอดกรดทำยางก้อนถ้วยทุกวันทุกวัน กลายเป็นว่าต้นยางแสดงอาการเปลือกแห้ง หน้าแห้งหรือว่าตายนึ่ง น้ำยางก็ออกน้อย จะทำอย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไร หรือว่ามีวิธีอะไรที่จะมาป้องกันบ้างค่ะ วันนี้ครูพิศมัยมี3เคล็ดลับที่จะมาบอกเพื่อนๆค่ะ ต้นยางแสดงอาการเปลือกแห้ง อันแรกก็คือชนิดของน้ำกรดที่เรามาใช้ค่ะ เราไปใช้น้ำกรดอะไร ไม่ว่าจะเป็นกรดกำมะถันกรดแก่ที่มีขายในท้องตลาด เพราะว่าหาซื้อง่ายราคาไม่แพง แต่รู้ไหมคะว่าความเข้มข้นเขามีตั้งแต่ 5% 10% 20% ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก และถ้าเรามาใช้เราไม่ได้ดูฉลากที่เขาบอกว่าให้ไปผสมน้ำเท่าไหร่ ความเข้มข้นสูงๆ พอเราไปใช้ก็เกิดอันตรายกับต้นยางด้วยค่ะ โดยเฉพาะกรดแก่เนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ในการที่จะกัดก่อนเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมฟอกหนังบ้าง อุตสาหกรรมที่ต้องการความสามารถในการกัดกร่อนให้ดี แต่ทีนี้พอเรามาใช้กับต้นยางรู้ไหมคะว่ากรดตัวนี้เป็นกรดแก่กลิ่นเขาก็จะแค่กลิ่นไอระเหยเขาออกมาค่ะ ก็จะทำอันตรายให้กับหน้ายางได้ทำให้เซลล์ของเปลือกยางเสียหายพอเปลือกยางเสียหายอันนั้นนะคะก็มีผลทำให้ทำลายท่อน้ำยาง เรากรีดยางน้ำยางออกมาน้อย หรือว่าแทบจะไม่มีน้ำยางออกมาเลยค่ะ กลับมาใช้กรดฟอร์มิกค่ะเขาเป็นกรดอินทรีย์แล้วเขาก็จะระเหยง่ายเขาจะไม่อันตรายต่อเปลือกยางเซลล์ท่อน้ำยาง และไม่เป็นอันตรายกับคนค่ะ ที่สองคือความเข้มข้นของน้ำกรดค่ะ อันนี้ค่ะเราต้องตระหนักให้ดีนะคะ ในฉลากสารต่างๆที่มาขายเขาก็จะบอกว่าจะต้องเจือจางลงอย่างกรดกำมะถัน ถ้าเราไปเจอ 20% แต่เราเจือจางน้อยก็เข้มข้นเกินไป อันนี้ก็จะเป็นอันตรายกับเปลือกหรือว่าเซลล์ยางได้ค่ะทำให้เกิดอาการเปลือกแห้งได้นะคะ มาใช้กรดฟอร์มิกกรดฟอร์มิกที่ใช้ก็คืออยู่ที่ 3% 3% ดูเหมือนว่ากรดเริ่มต้นราคาแพงก็คือแกลลอนละประมาณ 250 บาท แต่เขามี 5 ลิตร รู้ไหมคะว่าเขาจะต้องมาเจือจางให้เหลือ 3% เอากรดฟอร์มิก 94% เอามา 150 ซีซีหรือขนาด 1 ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง มาผสมกับน้ำ 5 ลิตร นี่แหละค่ะก็จะทำให้ต้นทุนเขาอยู่ที่ 30 สตางค์ต่อลิตร หรือว่าต่อกิโลกรัมค่ะ ในขณะที่กรดกำมะถันต้นทุนเขาอยู่ที่ 15 สตางค์ต่อลิตร หรือว่าต่อกิโลกรัมค่ะ ต่างกันแค่หลักสิบนะคะ แต่คุณภาพแตกต่างกัน อันตรายต่างๆ กับต้นยางแตกต่างกันค่ะ 3 ก็คือมีวิธีการที่สามารถประหยัดการใช้น้ำกรดได้ และไม่ให้เป็นน้ำกรดเป็นอันตรายกับต้นยางได้ก็คือว่าทุกครั้งที่เรากรีดยางรองรับน้ำยาง เราแค่ดึงก้อนถ้วยขึ้นมา และตะแคงก้อน หลังจากนั้นน้ำเซรั่มก็ไม่ต้องเททิ้งนะคะ เพราะน้ำเซรั่มมีน้ำกรดแล้วก็รองรับน้ำยาง น้ำยางก็จะมาเจอน้ำเซรั่มที่มีกรดก็จะทำให้จับตัว และเวลาเราเติมกรดเราหยอดกรดเราก็สามารถประหยัด ปริมาณกรดลงไปได้ค่ะ นี่ค่ะ นอกจากช่วยประหยัดแล้ว ไม่เป็นอันตรายกับต้นยางค่ะ และเวลาที่เราจะเอายางไปขาย เอายางก้อนออก แล้วเราก็เทน้ำเซรั่มไปไกลๆค่ะ ไปตรงอกยางค่ะ ตรงกึ่งกลางระหว่างแถวยางนะคะ อันนั้นก็จะช่วยได้ค่ะ ไม่เป็นอันตรายกับต้นยางนะคะ นี่แหละค่ะเป็นสามความลับดีๆ ที่ครูพิสมัยนำมาให้ ที่จะช่วยป้องกันยางหน้าตายได้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรด เพื่อกลับมาดูง่ายๆค่ะ หรือถ้าใครอยากจะรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่ม รายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมาก อยากจะนำเอาความรู้ ทั้งจากประสบการณ์การทำงาน และจากการทำสวนยางเองมาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ เพื่อให้มีรายได้เพิ่มนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ ไปกดลิงก์หรือว่ากดที่ข้อความบอกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้ แล้วเรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ 10 คนแรกที่จองเข้ามานะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความรู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ มารีบหาเงินไวๆกันดีกว่าค่ะ